แม่นกไม่ทนออกมาฟาดแรงกลางโซเชียล คนที่ด่าแพรวพราวน่าสมเพช คนพวกนี้ไม่ได้ทำเพราะรักบอสบิ๊ก แต่เพราะอยากดัง แฟนคลับเสียงแตกสองฝั่ง กลายเป็นดราม่าไฟลุกในวงการหมอลำ พักหลังมานี้ดูเหมือนดราม่าในวงการหมอลำจะยังไม่จบง่ายๆ โดยเฉพาะฝั่งของหมอลำซิ่งสาว แพรวพราวแสงทอง ที่ยังคงตกเป็นเป้าถูกวิพากษ์วิจารณ์ และคอมเมนต์เชิงโจมตีอย่างต่อเนื่อง จนอดีตแม่ย่า แม่นก แม่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ต้องออกโรงปกป้อง แบบไม่ไว้หน้าใคร ล่าสุดแม่นกก็ออกมาฟาดเดือดกลางโซเชียล แบบเดือดสุดขีดอีกแล้ว ทำเอาโซเชียลสะเทือนทั้งวงการ โดยระบุว่าบางคนที่ออกมาด่าแพรวพราวเนี่ย ไม่ได้ทำเพราะรักบอสบิ๊ก แต่เพราะอยากสร้างคอนเทนต์ให้ตัวเอง และอยากมีชื่ออยู่บนโลกโซเชียลให้ได้ รวมทั้งอยากมีตัวตนคนพูดถึงมากกว่า ดูแล้วน่าสมเพชสิ้นดี ไม่เพียงเท่านั้น แม่นกยังตอบกลับอีกว่า อย่าคิดว่าปกป้องผู้ใหญ่บ้านแล้วตัวเองจะดูดี เพราะสิ่งที่ทำมันไม่ใช่การปกป้อง แต่มันคือการทำร้ายกันชัดๆ เวรกรรมมีจริง ระวังกรรมจะตามทัน หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปเพียงไม่กี่ชั่วโมง ก็กลายเป็นกระแสไฟลุกทันทีในโลกออนไลน์ แฟนคลับ และชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น บางคนเห็นด้วยเต็มร้อย บอกว่าแม่พูดแทนใจ เห็นหลายคนแล้วเบื่อพวกทำคอนเทนต์เอาชื่อคนอื่นมาหากิน ขณะที่อีกฝั่งกลับมองต่างออกไป บางท่านถึงกับบอกว่าแม่แรงไปหน่อย เดี๋ยวเรื่องจะยิ่งบานปลาย และเข้าใจแม่นะ แต่บางคำพูดมันแรงเกินไป กระแสแตกเป็นสองฝั่งอย่างเห็นได้ชัด ฝั่งหนึ่งยืนข้างแพรวพราว และชื่นชมแม่นกที่ออกมาปกป้องอดีตลูกสะใภ้อย่างกล้าหาญ แต่อีกฝั่งกลับมองว่าคำพูดของแม่นกอาจทำให้ประเด็นนี้ร้อนแรงยิ่งกว่าเดิม และแฟนคลับคนรักผู้ใหญ่บ้านอาจจะน้อยใจคุณแม่ ที่ออกมาพูดแบบนี้บ่อย จนทำให้มีไฟดราม่าขึ้น เราไปดูคลิปแม่นกพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะทุกคน ขออนุญาตคลิปจากแม่นกโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะ
คอนเทนต์ด่านี่ไม่สนับสนุนนะคะด่าตลกได้เหมือนตลกรู้กันอย่างเงี้ยแต่อยู่ดีไปใส่ร้ายป้ายสีเขาเพื่อให้ตัวเองอยู่ในกระแสให้ได้แล้วก็เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนเว้าจะบ่มีหลักฐานหยังเว้าเรื่องนึงโดดไปเรื่องนึงด่าคนไปทั่วนี่อันนี้แล้วแต่ช่องใครช่องมันแต่ข่อยบ่เบิ่งจ้ะเพราะหยังข่อยรู้สึกว่าเป็นการใส่ร้ายป้ายสีเกินไปด่าคนเข้าไปทั่วด่าโดยไม่มีหลักฐานด่ามานำข่อยบ่ได้อยู่ฝั่งใดเด้อฟังเด้อข่อยฮักลูกข่อยแต่ข่อยบ่ได้อวยลูกจนไปด่าชาวบ้านเขานั่นคือคุณทำเพื่อตัวเองค่ะแต่คุณทำร้ายบิ๊กอยู่นะ ด่าคนไปทั่วบ่มีหลักการบ่มีหลักฐานอีหยังนี่ อย่าหาเฮ็ดหมู่เจ้า ข่อยเบิ่งแล้วข่อยสมเพช เพื่อให้อยู่ในกระแสให้ได้ ด่าคนไปทั่วทีปทั่วแดน บ่ถืกหลัก หรือว่าเจ้ามักบ่ ข่อยเชื่อว่าข่อยเว้าถึงไผตอนนี้อยู่ บางคนด่า อันเกิดซุมคอมเมนต์ก็เหมือนรู้ แบบว่าไปเบิ่งคอมเมนต์นี่ เป็นในทิศทางเดียวกันจังซี้นะ คือมันน่ากลัวมากนะหมู่เจ้า น่ากลัวนี่บ่แม่นย้านเด้ ขยะแขยง ข่อยว่ามันผู้ดีมาแต่ไสดอก ข่อยผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านยากมาหนักหนาสาหัสในชีวิตข่อยนี่ ข่อยเห็นแล้วข่อยรับบ่ได้ ถึงจะเชียร์บิ๊กก็จริงอยู่ แต่เกินเหตุ ไม่งาม มันเกินงาม เข้าใจบ่ เกินงาม บางคนดูเพื่อความสะใจไปแชร์ตัดต่อนู่นนี่ แล้วบางคนก็ทำเพื่อที่จะผลประโยชน์ตัวเอง ไม่น่ารักค่ะ อย่าด่าคนลามปามไปทั่วนะคะ บ่น่าฮัก ก็ถือว่าขยะนะจ๊ะ ขยะค่ะ ค่ะ ด่าคนแบบไปยัดเยียดให้เขาอยู่บ่เซาแหม ยัดเยียดให้เขาเป็นคนไม่ดีตลอด ไม่ดีตลอด ไม่ดีตลอด มึงต้องไม่ดี มึงต้องไม่ดี มึงเชื่อกู มึงเชื่อกู คุณได้กระแสตรงนี้ แต่คุณรู้ไหม คุณก็มีลูก ข่อยบ่เป็นคนดี ข่อยก็เคยเสียงดังคือกัน แต่พักได้พักนะคะ เพราะกรรมเวรมันมีอีหลี พักนะคะ ด่าตลกนี่คนละเรื่องเลย ด่านี่เอาเป็นเอาตายนี่ แบบคุณไม่ได้ป่วย แต่คุณต้องการยืนอยู่ในสังคมเป็นที่นิยม สมเพชค่ะ สมเพช สลดหดหู่ ฟังทีไร โอ้ เป็นได้ขนาดกูเป็นคนที่ชั่วเลยเด้ ข้อยเป็นคนที่ชั่วมาก่อนนะ จะบอกให้ อันนี้แบบเบิ่งแล้ว ป๊าด จิตใจมันเฮ็ดด้วยอีหยังวะ คือต่ำคือตมคักแท้ ข้อยบ่เข้าใจว่าจิตใจเขาทำด้วยอะไร ไม่ค่อยพูดถึงว่า อันนี้ฟังใหม่เด้อ ข้อยเว้าถึงว่า มันมีบางช่องที่ออกมาด่า ด่า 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 ไม่ได้ด่าบิ๊กนะ อวยบิ๊ก แต่ไปด่าให้อีกฝั่งหนึ่งเสียหาย บ่ต้องห่วงดอก ข้อยอยู่ฝั่งลูกข้อยอยู่แล้ว แต่ข้อยแยกแยะออกว่าอันใดเป็นอันใด อีกฝั่งหนึ่งก็ใช้คำว่าฝั่งนะทุกวันนี้ เขามีลูกเลย เขามีชีวิตใหม่เป็นของเขาแล้ว เขามีครอบครัวใหม่แล้ว ครอบครัวใหม่คือคู่ชีวิตใหม่ เลิกย่ำยีเขาได้แล้ว ข้อยบ่ได้เว้าเจ้าของดูดี เพราะข้อยไม่มี ข้อยบ่ได้ว่าเป็นกระแส เพราะข้อยไม่มีรายได้จากบ้านฟ้าเนี่ย บางคนลั่นนั่นนั่นทำ ทำ ทำ ข้อยเห็นแล้วสมเพช แบบทำไมต้องไปด่าเขาได้ขนาดนั้นน่ะ รู้บ่ คือคุณต่ำมากนะ คุณไปด่าเขา พยายามจะยัดเยียดให้เขาเว้าตามที่คุณ เฮ็ดตามที่คุณเป็น อยากให้เขาแบบเฮ็ดให้ถูกใจคุณ บ่ มึงไม่ได้ต้องการให้เขาทำถูกใจมึง แต่มึงต้องทำเพื่อตัวเองอยู่ ไปด่าเขาหยัง ไม่ได้ออกชื่อค่ะ ด่าเขาหยัง แล้วมันเรื่องของข้อยไหม บ่แม่นเรื่องของข้อย แต่ลูกของเขาคือหลานของข้อย แม่น ทางมันทางใครทางมัน ไม่ คนนอกเหรอ ทำไมไปด่าเขาได้ขนาดนั้นน่ะ เออ บิ๊ก ถ้าบิ๊กด่าเนี่ย ข้อยแฮ่งสิด่ากว่านี้อีก ข้อยแฮ่งสิโทรไปด่า แต่คนน่ะ มันไม่ใช่เรื่องไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณ แล้วคุณไปด่าเขา วิจารณ์ได้ แต่ว่าไปด่าเขาขนาดนั้น จนทุกมื้อบ่เซาแหม บ่เซาว่าให้เขาแหม คุณปกป้อง แต่คุณทำร้ายบิ๊กอยู่ตอนนี้ แล้วก็ลูกอีกสองคนอยู่ คือว่าแล้วเว้าไปเขาก็บ่ได้รู้สึกอิหยังดอก เพราะเขาคิดว่า เขาอยู่ในสื่อ สื่อต่างๆ เอาไปลง เขาคิดว่าเขากูละจั่งซี้นะ หนู คุณไม่ต้องมีสติก็ได้หรอกนะ แต่คุณด่าเขาเพื่อหยัง หลานสองคนแล้วก็หลานข้อย เด็กน้อยสองคน เขาเลิกกันไปแล้ว พักค่ะหนู พักค่ะ ชีวิตเดินหน้าต่อ จมอยู่คำเว้าด่าเขาเดิมๆ เพราะหยัง เพราะไม่มีเรื่องอะไรจะพูดแล้วจ้า พูดเรื่องตัวเองก็ได้นะคะ นี่ข้อยเว้าแต่เรื่องข้อย อันนี้หลานข้อยสองคนก็เรื่องข้อยเด้ ปกป้องหรือทำร้ายอยู่คะ ทำร้ายคนอื่นไม่พอ ทำร้ายตัวเองด้วยค่ะ คุณไม่ได้ปกป้องลูกฉันค่ะ คุณละลานเขาไปทั่ว แต่งเรื่องไปทั่ว ไม่เหมาะค่ะ ก็ได้กระแสนี่ เพราะคำหยาบคายของคุณไงคะ กูบ่แม่นผู้ดีจ้า ฉันอาจจะบ่ได้โอเคกับการเลิกรา แต่ฉันก็ไม่เคยไปด่าเขาขนาดนั้นค่ะ สิทธิ์ของคุณค่ะที่คุณจะไปด่า น่ารักบ่ ไม่น่ารักจ้ะ อีตวน สมเพช เวทนา อีหลี แยกให้ออกนะ เลิกกันไปแล้ว เลิกกันไปแล้ว ลูกข่อย หรือฝั่งพุ้นเขามีครอบครัวใหม่ ข่อยก็ยังพบเจอได้อยู่นะ เอาตรงนะ ยกเว้นว่าเขาบ่อยากเห็นข่อย แต่ว่าถามว่าข่อยก็ยังคุยได้ ยังแบบแม่นข่อยไปเมืองไทย ข่อยเห็นคอนเสิร์ตอยู่ใกล้ๆ ข่อยก็ไป ข่อยถือว่าเรื่องมันผ่านมาแล้ว ข่อยถือว่าเรื่องมันผ่านมาแล้ว ข่อยบ่ได้ไปซังเขา อาฆาตเขาจน ข่อยอาจจะเสียใจสิ่งที่มันเกิดขึ้น ข่อยก็เคยถูกเลิกราหย่าร้างคือกัน กว่าจะถึงจุดที่มันสงบสุข ข่อยก็เหนื่อยมาเหมือนกัน ข่อยถือว่ามันจบกันไปแล้ว ถ้าข่อยเห็นฝั่งนั้น เอ้า ทำไมไปดูเวทีวงเขา ข่อยว่ามันบ่น่าจะผิดอีหยัง ถ้าข่อยสิไปเบิ่งคณะนั้น เพราะว่าสิทธิส่วนบุคคล ยกเว้นว่าข่อยไปซื้อตั๋วแล้วข่อยเข้าไปแล้วเขาบ่ให้ข่อยเข้าไป ข่อยก็จะบ่เข้าไป ก็แค่นั้น ข่อยคิดเรื่องหนึ่งว่าอย่างน้อยเขาก็เป็นแม่ของลูก มันผ่านมาจบเรื่องส่วนตัวที่เขามีเรื่องกันหรือคดีหยังกันนี่ข่อยบ่ขอยุ่ง เพราะข่อยถือว่ามันเป็นเรื่องของเขาในเรื่องคดี เรื่องฟ้องหยังกันก็ซ่าง มันผ่านไปแล้วเรื่องการแยกทางกัน ก็คือ ประเด็นคือเรื่องลูกแค่นั้น การหย่าร้างแตกต่างกันไป เหตุผลอะไร แต่ละคน สองคนนั้นที่รู้ ก็ข้อยก็หย่าร้างมาหลายเทื่อ ข้อยก็ถือว่ามันผ่านไปแล้ว มันจบกันไปแล้ว เราดำเนินชีวิตต่อ ว่าด้วยเรื่องลูกแค่นั้น ผ่านไปแล้วผ่านไป เริ่มต้นชีวิตใหม่ สายสัมพันธ์ยังมี เพราะมีหลาน แม่น ข้อยเนี่ยยังสามารถที่จะไปเจอหลาน ถ้าเขาให้พ้อ ข้อยก็พ้อ ถ้าเขาว่าไม่ได้ว่าง ถ้าเขากลับไปไทย ซั่นตู่โซเฟีย ข้อยอยากพาไปหานาริตะกับโตเกียว ถ้าเห็นแพรว ถ้าแพรวเขาว่าอยากเห็นข้อย ข้อยก็เอาออกสื่อให้มันแล้ว ข้อยก็บ่ได้ว่าหยัง ถ้าเขาบ่ให้ไปหาหลานก็บ่ได้ว่าหยัง แล้วก็เขาไม่ให้ไปหา แต่ข้อยจะพาไปหาน้องสาวกับน้องชายบิ๊ก ไปหานาริตะกับโตเกียว ป้าแจ๋วหรือคนเลี้ยงสิบ่ค่ะ สมมุติโทรติดต่อไปแล้วเขาบ่ให้ข้อยไปพ้อ ข้อยก็ต้องทำใจ ว่าเรื่องคดี มันเป็นเรื่องของคดีเขาสองคน มันบ่แม่นเรื่องของข้อย ข้อยอาจจะบ่โอเคกับเรื่องที่การหย่าร้างหรือเลิกรากันไป แต่ข้อยถือว่า เอ้า มันก็เป็นเรื่องของเขาเนาะ ข้อยสองคนนั้นมันก็เลือดข้อยอยู่เด้ แต่การไปพบเจอ ถ้าเขาบ่ให้พบเจอน่ะ คืออันนั้นค่อยว่ากัน แต่ถ้าข้อยไปไทยรอบนี้ ข้อยอยากไปหาหลานข้อยอยู่ ถ้าหมอลำตรงไหนที่เป็นของวงนั้นอยู่ใกล้ ข้อยก็สิไปเบิ่งอยู่ อย่างน้อยเขายังเคยฮักกันเนาะหมู่เจ้า มันเป็นอดีตไปแล้วแหม อดีตที่ปัจจุบันมันก็ต้องยังเกี่ยวดองกันอยู่ เรื่องว่าด้วยเรื่องลูก